เฮ้มาดูนี่ดินี่มันคืออะไรอ่ะเป็นเครื่องดินรบ,บหรือเปล่าดูท่าไม่ดีเลยฮะเราไปดูกันเถอะ อย่าบอกนะว่าเป็นยานจากต่างดาวถึงยังไงก็ถือว่าเป็นผู้ประสบภัยบูดี้นายไปเอาเครื่องมือกู้ภัยมาอื้ออ้าอื้อนั่าตัดบาดไปฉันเองเรียบร้อยแล้วค่ะนั่นมาบนั่นมาบขอบคุณมากนะครับ อุยพูดไทยได้ด้วยไม่เป็นไรคะ่ะคุณมนุษย์ต่างดาวสวัสดีฉันชื่อบุริกาวาซิยบองชูกาลูดีดีบาบาโอชื่อยาวจังมีสั้นๆไหมครับบุริกาวาซิยโอ้ก็ยังเรียกยากอยู่เดียะงั้นเรียกคุณเอเลียนว่าบลูไหมคะยานฉันพังเยอะเหมือนกันน่ะแบบนี้ซ่อมเป็นเดือนแน่ๆเลยไม่เป็นไรคุณบลูเดี๋ยวพวกเราช่วยเอง คุณมชัชก,การเรียกแล้วเราต้องกลับไปแล้วล่ะแล้วคุณบลูล่ะมาด้วยกันสิครับยังไงซะคุณบลูก็คงกลับดาวตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอเออโทษทีนะตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนเหรอคุณบลู ที่นี่คือหมู่บ้านอาเซนวิลเลจครับสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเกิดการเผยแพร่ลัทธิคอมมิวนิสต์ซึ่งเป็นภัยคุกคามต่อสถยนภาพของประเทศต่างๆอีกทั้งยังมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำประเทศเช่นอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์เกิดความผันผวนข,ของสถานการณ์การเมืองในประเทศแถบภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกประเทศสิงคโปร์อินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์และไทยเห็นความจำเป็นในการให้ความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดมากขึ้น ในวันที่8สิงหาคมพุทธศักราช2510จึงเกิดการลงนามปฏิญญากรุงเทพขึ้นที่วังสราญรมโดยมีผู้ลงนามคือดรอดัมมาริกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอินโดนีเซียท่านตุนอับดุลลาซักรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลา,าโหมมาเลเซียท่านนาซิโซรามอสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศฟิลิปปินส์ท่านเอสราชารัตน์นำ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสิงคโปร์และพันเอกพิเศษดตร์ถนัดคอมันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไทยโดยได้จัดตั้งสำนักงานใหญ่อาเซียนไว้ที่กรุงจาการ์ตาเมืองหลวงของอินโดนีเซียเห็นบ้านทั้งสิบที่ล้อมรอบอาคารข้างล่างนั้นไหมคะในตอนแรกสมาชิกผู้ร่วมก่อตั้งมีแค่ห้ประเทศคือไทยสิงคโปร์ มาเลเซียฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียหลังจากนั้นในวันที่7มกราคมพุทธศักราช2527บรูไนก็เข้ามาเป็นสมาชิกตามมาด้วยเวียดนามในวันที่28กรกฎาคมพุทธศักราช2538ถัดมาอีก2ปีลาวและพม่าก็เข้ามาและน้องใหม่ล่าสุดก็คือกัมพูชาร่วมลงนามเป็นสมาชิกอาเซียนในวันที่30เมษายนพุทธศักราช2542ด้วยค่ะ ลักษณเครื่องหมายราคานั้นคืออะไรเหรอครับนั่นคือตราสัญ,ญลักษณ์ของอาเซียนครับสีเหลืองกลางภาพนั่นหมายความถึงรวงข้าวทั้งสิบที่ผูกมัดกันไว้เหมือนกับเพื่อนสมาชิกทั้งสิบประเทศที่มีน้ำหนึ่งใจเดียวกันส่วนสีที่ใช้ในตราสัญ,ญลักษณ์มีทั้งหมดสี่สีคือแดงเหลืองน้ำเงินและขาวซึ่งทั้งสี่สีนี้นํามาจากสีหลักของธงชาติของประเทศสมาชิกโดยความหมายของสีแต่ละสีก็คือเหลือง แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองสีแดงหมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้าส่วนสีน้ำเงินหมายถึงสันติภาพและความมั่นคงและสุดท้ายสีขาวมีความหมายว่าความบริสุทธิ์ครับเอาละ่ะถึงแล้วครับเป็นไงบ้างทุกคนพวกเราเห็นเธอหายไปนานก็เลยเป็นห่วงพวกเธอคุณจะเป็นเพื่อนสมาชิกอาเซียนที่เหลือสินะ ใช่แล้วครับแนะนำตัวกันอีกทีนะครับผมชื่อสยามมาจากประเทศไทยผมชื่อปีเตอร์จากสิงคโปร์ครับผมชื่อบูดี้จากอินโดนีเซียครับหนูชื่อมาเรียจากฟิลิปปินส์ค่ะผมชื่อปีปิดมาจากมาเลเซียครับส่วนหนูชื่อฟอร์เซียจากบรูไนค่ะหนูเกี่ยวมาจากเวียดนามค่ะผมคำสวยมาจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับ หนูชื่อมโมโมมาจากประเทศธรรมากค่ะผมน้องใหม่ครับตรึมเสียงมาจากประเทศกัมพูชาครับผมยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะฉันชื่อบลูฉันอยากรู้จักพวกเธอและหมู่บ้านอาเซียนแห่งนี้มากขึ้นจังเอาอย่างนี้คุณบลูไปพักที่บ้านผมก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปหาอะไรที่ห้าง AFTA กันห้าง AFTA หรองั้นเย็นนี้โมโมจะทำอาหารไปทานที่บ้านสยามนะ เย่อมไปเลยถือว่าเป็นกาเรเลี้ยงต้อนรับคุณบลูด้วยตกลงตามนี้โอเค